ตามหานาคีกับห้าที่เที่ยวเมืองบาดาล โลกเร้นลับใต้พิภพ เมืองบาดาล เมืองแห่งพญานาค และดินแดนแห่งความเชื่อทางพุทธศาสนา ที่รอวันหาคำตอบว่า มีอยู่จริงหรือไม่ แม้จะยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ความเชื่อนี้ก็อยู่คู่คนไทยมาช้านาน จนก่อเกิดเป็นตำนานและสถานที่มากมาย ที่มีร่องรอยความเชื่อของเมืองบาดาลและโลกเร้นลับใต้พิภพอยู่ ไปดูกันว่าจริงหรือไม่ ที่เขาเล่าว่า เมืองใต้น้ำเหล่านี้ มีสิ่งมีชีวิตที่มีนามว่า พญานาค อาศัยอยู่ หนึ่ง ถ้ำดินเพียง เส้นทางสู่เมืองพญานาค จังหวัดหนองคาย โลกเร้นลับที่แรก มีลักษณะเป็นถ้ำขดเขียว ที่มีห้อง โพรง ช่อง ซอกรูมากมายเป็นพันๆช่อง นามว่าถ้ำเพียงดิน หรืออีกชื่อคือ ถ้ำพญานาค ในอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บอกเล่าความเร้นลับของเมืองบาดาล จากปากต่อปาก รุ่นสู่รุ่น ที่พูดกันมาอย่างช้านาน โดยถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบด้วยชาวบ้านที่ออกไปล่าสัตว์ และไปพบถ้ำนี้โดยบังเอิญ ความน่าอัศจรรย์ เกิดปรากฏการณ์ การกัดเซาะของดิน คือช่องทางคดเคี้ยวเหล่านี้ สามารถทะลุถึงกันได้ ขนาดของรูใหญ่กว่าคนเพียงเล็กน้อย ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า เส้นทางนี้คล้ายกับการเลื้อยของพญานาค อาจจะเป็นเส้นทางที่พญานาคใช้สัญจร ใต้น้ำโขง ระหว่างหนองคายกับเวียงจันทร์ บ้างเชื่อว่าในถ้ำแห่งนี้มีเส้นทางไปสู่เมืองพญานาคได้ แต่ผู้ที่จะเดินทางไปได้นั้น ต้องเป็นผู้ทรงศีลที่แก่กล้าวิชาเท่านั้น จึงจะมองเห็น ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับถ้ำดินเพียง เรื่องเล่าในอดีต เชื่อว่าณสถานที่แห่งนี้ แต่เดิมเป็นเส้นทางเข้าออกของธิดาพญานาค ซึ่งมาหลงรักเจ้าชายของเมืองนี้บนโลกมนุษย์ แต่ครั้นพอถึงเวลาออกพรรษา ธิดาพญานาคต้องกลับสู่เมืองบาดาล เพื่อไปเล่นน้ำกับพญานาคด้วยกัน เมื่อเจ้าชายตามมาพบ และรู้ว่าคนรักของตนเป็นพญานาค จึงขอตัดขาดจากกันที่ถ้ำแห่งนี้ เรื่องเล่าปัจจุบัน ลุงคำสิงเกตสิริ ผู้ค้นพบถ้ำแห่งนี้ เล่าว่าหลังจากพบถ้ำไม่นาน ก็ฝันว่ามีพญานาคตัวสีเหลืองตัวใหญ่ ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง บอกให้ลุงช่วยเฝ้าดูแลรักษาถ้ำ เพราะเคยเป็นคนเฝ้าถ้ำแห่งนี้มาก่อน เมื่อชาติที่แล้ว แต่ลุงไม่เชื่อ ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ป่วยเป็นไข้ป่า รักษายังไงก็ไม่หาย จนต้องพึ่งหมอดูทางใน พบว่าทำผิดต่อพญานาค ต้องไปขอขมา เมื่อขอขมาแล้วก็หายเป็นปกติ จึงได้ดูแลรักษาถ้ำแห่งนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องที่สอง เมืองบาดาลคำชะโนด กับตำนานพญานาค ที่จังหวัดอุดรธานี ผีจ้างหนัง ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ของทีมงานหนังเร่ ที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้จ้างปริศนา ให้มาฉายหนังในหมู่บ้านวังทอง จังหวัดอุดรธานี โดยมีข้อแม้ว่า ฉายได้แค่ถึงตีสี่ และให้ออกพื้นที่ไปก่อนฟ้าสาง และห้ามหันกลับมาดู แต่เมื่อทีมงานหนังเร่ขับรถกลับมาอีกครั้ง ณ บริเวณเดิมในระยะเวลาไม่นาน ก็ไม่ปรากฏพื้นที่ฉายหนังเลย คงพบแต่ป่าชะโนดขึ้นรกคืมแทน เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉาย ก็ทำให้ป่าคำชะโนด ดังขึ้นในชั่วข้ามคืน โดยเชื่อกันว่า ชาวเมืองบาดาลหรือเมืองพญานาคที่อยู่ป่าคำชะโนด เป็นผู้จ้างหนังมาดู ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อของผู้คนละแวกนั้น ที่เชื่อว่า ป่าคำชะโนดเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล ทางนี้ พื้นที่ป่าคำชะโนด มีลักษณะเป็นเกาะ มีน้ำล้อมรอบ มีเกาะ มีต้นชะโนดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก บริเวณกลางเกาะ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าบ่อคำชะโนด ซึ่งจะมีน้ำจากใต้ดินผุดขึ้นมาตลอดเวลา ซึ่งน้ำจากบ่อนี้ได้มีการอัญเชิญไปประกอบพิธีทางศาสนามากมาย สิ่งอัศจรรย์อีกหลายอย่างที่ค้นพบ และทำให้เชื่อว่า ป่าคำชะโนดแห่งนี้ มีความพิเศษซ่อนอยู่คือ ที่นี่ไม่เคยถูกน้ำท่วม และที่สำคัญ แม้จะพบต้นชะโนดในป่าชะโนดมากเพียงไร แต่ระยะห่างจากป่าออกไปไม่เกินสามร้อยเมตร ก็ไม่ปรากฏต้นชะโนดให้เห็นอีกเลย ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าคำชะโนด เรื่องเล่าในอดีต มีพญานาคสองตนได้ปกครองเมืองหนองกระแส โดยครึ่งหนึ่งเป็นของสุดโทนาค หรือพญาศรีสุทโธ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นของสุวรรณนาค ทั้งสองปกครองเมืองร่วมกันอย่างสงบสุข แต่มีข้อตกลงอยู่ว่า ถ้าเมื่อฝ่ายใดออกไปล่าสัตว์หาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องไม่ไป เนื่องจากเกรงว่า จะเกิดการกระทบกระทั่งกัน และเมื่ออีกฝ่ายที่ออกไปล่าสัตว์หาอาหารมาได้นั้น ให้นำมาแบ่งกันอย่างละครึ่ง เมื่อถึงคราวสุวรรณนาคได้ออกไปล่าสัตว์ ได้อาหารเนื้อช้างมา จึงนำช้างที่ได้แบ่งให้สุดโทนาค พร้อมทั้งนำขนของช้างไปยืนยันว่าเป็นเนื้อช้างจริง อีกครั้งที่สุวรรณนาคออกไปล่าสัตว์หาอาหารอีก ครั้งนี้ได้เม่นมาเป็นอาหาร จึงได้นำเนื้อเม่นและขนของเม่นไปมอบให้แก่สุดโทนาคเหมือนเช่นเคย แต่สุดโทนาคกลับแสดงความไม่พอใจ เพราะเมื่อดูจากขนเม่นที่มีขนาดใหญ่กว่าขนของช้าง ปริมาณเนื้อที่ได้ก็ควรมีมากกว่าเนื้อของช้าง แต่ปริมาณเนื้อนั้นกลับมีน้อยมากนัก จึงคิดว่าสุวรรณนาคไม่มีความซื่อสัตย์ ฝ่ายสุวรรณนาคพยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่เป็นผล จึงเกิดสงครามระหว่างสุทโธนาคและสุวรรณนาค พระอินทร์ได้ทราบเรื่อง จึงหาวิธีการที่จะทำให้พญานาคทั้งสองนั้นหยุดทำสงครามกัน โดยให้พญานาคทั้งสองสร้างแม่น้ำขึ้นคนละสาย ถ้าใครสร้างได้ถึงทะเลก่อนก็จะให้ปลาบึกขึ้นอยู่ในแม่น้ำนั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น พญาสุโธนาคก็ได้สร้างแม่น้ำไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแส และด้วยความที่สุทโธนาคมีนิสัยใจร้อน เมื่อพบเจอภูเขากั้นทางแม่น้ำก็ทำการหลบหลีกโค้งไปโค้งมาจนเกิดเป็นแม่น้ำโขง ส่วนทางฝ่ายสุวรรณนาคนั้นได้ทำการสร้างแม่น้ำขึ้นทางทิศใต้ของหนองกระแส สุวรรณนาคมีความละเอียดและใจเย็น แม่น้ำที่สร้างขึ้นจึงมีความแตกต่างจากแม่น้ำทุกสาย ได้แก่แม่น้ำน่าน สุทโธนาคเป็นผู้สร้างแม่น้ำได้เสร็จก่อน จึงมีปลาบึกขึ้นมาที่แม่น้ำโขงเพียงแห่งเดียว และเมื่อชนะ สุทโธนาคก็ได้ขอเส้นทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์ไว้อีกสามแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือคำชะโนด ซึ่งมีต้นชะโนดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ นอกจากนี้สุทโธนาคยังได้ขอให้ทุกสิบห้าวันที่เป็นข้างขึ้น ให้สุทโธนาคพร้อมบริวารสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ และตั้งบ้านตั้งเมืองปกครองอยู่ที่คำชะโนดได้ และอีกสิบห้าวันข้างแรมให้กลายเป็นนาค ลงไปอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล คำชะโนดจึงกลายเป็นศูนย์กลางของเมืองมนุษย์และเมืองบาดาลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องที่สามแก่งอาหง สะดือแม่น้ำโขง วังพญานาค จังหวัดบึงกาฬ ปริศนาแห่งลุ่มน้ำโขง ดินแดนแห่งเมืองพญานาค นั่นคือแก่งอาหง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณวัดอาหง ในหมู่บ้านอาหง ตำบลหอคำ จังหวัดบึงกาฬ โดยบริเวณแก่งน้ำขนาดใหญ่แห่งนี้ เชื่อกันว่าเป็นบริเวณจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง วัดได้ เก้าสิบเก้า วา หรือประมาณ สองร้อย เมตร จัดเป็นแก่งกลางสะดือของแม่น้ำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของวังพญานาค หรือเมืองหลวงของเมืองบาดาลนั่นเอง โดยสิ่งที่สะท้อนความเชื่อของสถานที่แห่งนี้ ก็เช่นสิ่งมีชีวิตทุกประเภท เมื่อได้เสียชีวิตในแม่น้ำโขงแห่งนี้ ศพจะลอยมาติดอยู่ที่บริเวณนี้เท่านั้น ไม่สามารถไหลไปต่อได้ หรือหากหาศพไม่เจอ ให้มาหาณบริเวณนี้ ก็จะเจอศพ นอกจากนี้เชื่อกันว่า ที่นี่มีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค เหมือนกับที่อำเภอโพนพิสัย ต่างกันแค่ลูกไฟของที่นี่มีสีเขียว ในขณะที่ที่อื่นๆจะมีสีแดง และเคยมีเรื่องเล่าขานกันมาว่า เคยเกิดบั้งไฟพญานาคขนาดใหญ่เท่าแทงน้ำผุดขึ้นจากบริเวณนี้และพุ่งขึ้นสูงถึง สี่สิบ เมตร ทำให้ทั่วบริเวณสว่างไสวราวกับตอนกลางวัน ก่อนจะจางหายไปในที่สุด ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับแก่งอาหง เรื่องเล่าในอดีต ที่ใต้สะดือแม่น้ำโขงนั้นมีถ้ำขนาดใหญ่ และเมืองหลวงของพญานาค เป็นสถานที่อยู่ของชาวราชาพญานาคเป็นจุดศูนย์กลางการปกครองนาคพิภพ โดยถ้ำแห่งนี้สามารถใช้สัญจรไปฝั่งลาวได้ ซึ่งจะไปทะลุที่ภูงู ส่วนทางออกอีกด้านคือเมืองคำชะโนด ในจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในสามทางออกที่พญานาคนามว่าพระยาศรีสุทโธนาค ขอพระอินทร์เอาไว้ และนี่ก็คือสาเหตุที่ว่า ทำไมในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่กลางป่าคำชะโนด จึงไม่เคยเหือดแห้งไป ก็เพราะบ่อน้ำนี้ได้เชื่อมกับสะดือแม่น้ำโขง เมืองหลวงของพญานาคนั่นเอง ราชาพญานาคโอคินธร อาศัยอยู่ที่สะดือแม่น้ำโขง ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางการปกครองของนาคพิภพ มีบุตรนามว่า มัทุรนาคราช เมื่อเจริญวัยเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ได้ติดตามบิดาขึ้นไปบนพื้นดิน และทั้งคู่ก็ได้แลเห็นเหตุการณ์ วันเทโวโรหณะ ขณะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปิดโลกครั้งนั้น ทั้งพญานาคและมนุษย์เมื่อได้ยนพุทธลักษณะ ต่างก็เกิดความศรัทธาเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างมาก จึงต่างตั้งใจบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามสติปัญญาและอานุภาพของตน ซึ่งด้วยฤทธานุภาพของพญานาค ทำให้สามารถกลั่นดวงประทีปหรือบั้งไฟ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาได้ จึงเกิดเป็นบั้งไฟพญานาคณสะดือแม่น้ำโขงขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องที่สี่ ถ้ำน้ำเขาศิวะ ถ้ำน้ำที่อยู่ของพญานาค จังหวัดสระแก้ว ถ้ำน้ำเขาศิวะ หรือถ้ำเขาศิวะในจังหวัดสระแก้ว ตั้งอยู่บริเวณเขาจันแดง ระหว่างเทือกเขาตะเงาะ และเทือกเขากกมะม่วง อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอคลองหาดประมาณ สิบหก กิโลเมตร ภายในถ้ำเป็นพื้นน้ำ มีตาน้ำขนาดใหญ่ไหลออกมาจากถ้ำเขาศิวะโดยถ้ำ มีความลึกประมาณ สามร้อยสามสิบสาม เมตร ใช้เวลาการเดินทางไปกลับประมาณหนึ่งชั่วโมง ระดับน้ำสูงตั้งแต่ สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ภายในถ้ำจะมีห้องต่างๆคดเคี้ยวไปมา และมีหินงอกหินย้อยอยู่ทั่วไป มีความสวยงามมาก เมื่อเดินจนสุดถ้ำจะเจอทางตัน ไม่สามารถไปต่อได้ แต่เชื่อกันว่าบริเวณสุดทางนี้มีความลึกมากที่สุด หากดำลงไปจะเจอเมืองบาดาล และที่ตอบโจทย์ความเชื่อนี้อีกอย่างหนึ่ง คือก่อนเข้าถ้ำจะมีศาลพ่อปู่นาคา ซึ่งผู้ที่เข้ามาเที่ยวทุกคนต้องสักการะก่อนเข้า เพื่อให้ช่วยป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ทั้งยังเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองอีกด้วย ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับถ้ำน้ำเขาศิวะ เรื่องเล่าในอดีต ก่อนที่จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ได้มีการสำรวจโดยเจ้าหน้าที่ ซึ่งเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำ เมื่อบริเวณสุดปลายทางของถ้ำก็เป็นทางตัน พบว่าน้ำในบริเวณนี้มีความลึกมาก จึงได้มีการดำลงไปสำรวจ และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ดำลงไปสำรวจแล้ว เมื่อกลับขึ้นมาได้เล่าว่า ข้างล่างนั้นเป็นเหมือนเมืองบาดาล เจ้าหน้าที่คนนั้นเมื่อเล่าจบก็ออกจากสถานที่นั้น โดยไม่หันกลับมามองบริเวณนั้นอีกเลย และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครสามารถที่จะดำลงไปได้อีก จึงกลายเป็นเรื่องราวปริศนาที่เล่าต่อๆกันมาของถ้ำน้ำเขาศิวะแห่งนี้ เรื่องที่ห้า ถ้ำพญานาค วัดไทยพลพิสัย ถ้ำจำลองที่สร้างจากนิมิต จังหวัดหนองคาย สถานที่นี้เป็นสถานที่จำลองที่มนุษย์สร้างขึ้น นั่นคือถ้ำพญานาค วัดไทย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย โดยความเป็นมาของถ้ำแห่งนี้ ถือเป็นเรื่องราวที่เราสืบขานกันมาหลายร้อยปี โดยเชื่อว่าเกิดจากนิมิตฝันของทางท่านเจ้าอาวาสที่ฝันว่าได้ไปเยือนถ้ำบาดาลหรือถ้ำพญานาคที่ตั้งอยู่ภายในแม่น้ำโขงตรงหน้าวัด เมื่อตื่นขึ้นมาจึงนำภาพฝันที่ระลึกได้มาสร้างเป็นถ้ำพญานาคให้คนทั่วไปได้ประจักษ์ ภายในถ้ำตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง มีความสวยงามและสงบร่มรื่น บริเวณทางเข้าจะมีหินมันวาววางเรียงรายอยู่ทั่วไป และก่อนเข้าเยี่ยมชมต้องปฏิบัติตามกฎทุกอย่างอย่างเคร่งครัด เป็นยังไงกันบ้างครับ กับห้าสถานที่ท่องเที่ยวเมืองบาดาลโลกเร้นลับใต้พิภพ บอกเล่าเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคว่า อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน แม้ปัจจุบันจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าพญานาคมีอยู่จริงหรือไม่ แต่การเที่ยวไปยังสถานที่ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั้น ก็ควรอยู่ในอาการที่สำรวม ให้ความเคารพในสถานที่ และปฏิบัติตามข้อบังคับอย่างเคร่งครัดด้วย เพราะเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะว่าขนาดพระเกจิอาจารย์ดังๆหลายท่าน ก็ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาค เช่น หลวงปู่ขาวอนาลโย เมื่อหลวงปู่ขาวพบพญานาคที่ภูถ้ำขอ หลวงปู่ขาวอนาลโยเล่าถึงเหตุการณ์ที่ภูถ้ำขอ ที่เกี่ยวกับลูกหลานพญานาคดังต่อไปนี้ คืนหนึ่ง ในระหว่างที่หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนา ได้เห็นในนิมิตว่า บรรดางูใหญ่งูเล็กหลายพันตัว พากันเลื้อยออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียด หลวงปู่ได้ถามในนิมิตว่า จะไปไหนกันมากมายเช่นนี้ หัวหน้างูใหญ่ตอบว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นภูมินาค หลวงปู่ถามซ้ำอีกว่าจะพากันไปไหนทำไมไม่อยู่ที่เดิมนี้ งูตอบว่า จะไปอยู่ห้วยอีตุ่มเพราะตั้งแต่พระคุณเจ้ามาอยู่ในถ้ำนี้แล้ว พวกข้าพเจ้าอยู่ยากกินยาก หลวงปู่จึงถามว่าเพราะอะไร งูตอบว่า เพราะพวกข้าพเจ้าอยู่สูงกว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ ทำให้ร้อนไปทั่วร่างกาย จึงขอลงไปอยู่ในที่ต่ำๆจะได้ไม่เป็นบาป บรรดางูเหล่านั้นมีนาคหนุ่มตัวหนึ่งถูกมัดปาก โดยให้คาบก้อนหินอยู่ หลวงปู่เห็นว่าแปลกกว่านาคตัวอื่นๆจึงถามหัวหน้าพวกเขาว่า ทำไมจึงมัดปากเขาไว้ด้วย หัวหน้าตอบว่ามันดื้อมาก เกรงว่ามันจะทำอันตรายกับพระคุณเจ้า หลังจากนั้น พอออกจากสมาธิแล้ว หลวงปู่ได้ยกเรื่องของนาคมาพิจารณาโดยละเอียด ท่านบอกว่าเรื่องของนาค ไม่มีบรรยายไว้ในตำราเล่มใด ถ้าหากไม่ปฏิบัติสมาธิให้ถึงขั้นแล้วจะไม่เห็นได้เลยเป็นสันทิฏฐิโกคือรู้เห็นเฉพาะตนเท่านั้น การจำพรรษาของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่ภูถ้ำขอนั้น ท่านว่าได้ข้อธรรมอย่างมากเลยทีเดียว การพิจารณาค้นคว้าธรรมไม่ติดข้อง มีความรู้แปลกๆหลายอย่าง รู้ทั้งเรื่องของโลก และรู้ทั้งเรื่องของโลกทิพย์